อ่ะ เอาละเคลียร์คิวหน่อยใครปรบมือผิด ปรบมือแล้วทำไง เออแบบนี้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 แพนด้า ปรบมือ ปรบมือ ลุกขึ้นยืน แล้วนั่ง ลุกขึ้นยืน แล้วนั่ง ปรบมือ ปรบมือกระทืบเท้ากระทืบเท้ากระทืบเท้าปรบมือกระทืบเท้า แล้ว นั่ง อ่าโอเคน่าจะน้องพร้อมไหม อ่ะเอาเอาดิน้องๆพร้อมไหม อ่ะเอาเอาหมู่ไหนไม่เอาไม่เอาขอให้แฟนไม่หล่อสาธุ น้องๆพร้อมไหม นี่ใช้ได้ผลตลอดนะเพราะกลัวมีแฟนไม่หล่อพร้อมยังพร้อมมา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 เอามือใส่อ่าง พร้อมนะครับ สายสุขภาพ สายสุขภาพ พร้อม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  หนึ่ง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูไม่ฟังเห็นไหม ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง นี่นี่ผลแห่งการไม่ฟังเวลาครูสอนแล้ว หนูไม่ฟังอ่ะ ครูให้ทำแบบไหน อ่ะสมมติสมมติคนแรกอ่ะหนูลุกยืนลุกลุกยืนลุกยืน ดูนะดูดู สมมติครูตักน้ำจากอ่างเสร็จแล้วก็เอาให้เพื่อนเอาเพื่อนรับอย่างเงี้ยรับไปแล้วส่งไปเรื่อย อยู่ที่ความสามารถแล้วเนี่ยเออเอาไปให้มากที่สุดเข้าใจไหม มันอยู่ที่ความสามารถแล้วโอ้โห พร้อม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  พร้อมยังพร้อมยัง เออมันมันทำได้ ครูทำมาแล้วไงครูเล่นมาแล้ว เออ นะครับมันอยู่ที่ความสามารถนะมันอยู่ที่ทริคทริค นั่งกันก่อนไหมนั่งก่อนไหม มานั่งก่อนไหมเออทำไงเอออ่าพร้อมนะพร้อมนะหนึ่ง สองสาม เอาทำไงทำไงทำไงเฮ้ยต้องผ่านหัวต้องผ่านหัวทุกคน ต้องผ่านหัวทุกคน ต้องผ่านหัวทุกคนเฮ้ยเฮ้ยต้องผ่านหัวทุกคนเออนะไปแล้วไปแล้วนะเออต้องผ่านไปเรื่อยๆไม่ต้องรอไปเรื่อยๆส่งต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงเอง ไปส่งต่อไปเรื่อยๆ ไปไปเฮ้ย นิ่งๆนะ ไปเนี่ยหัวมันไปไปเนี่ย เออ เออไปไปได้ได้แล้วได้แล้วส่งไปเรื่อยไม่ต้องสนใจส่งไปเรื่อยเร็วๆไปไปไปแล้วไปแล้วเร็วๆส่งไปเรื่อยส่งต่อส่งต่อเลยอย่ามัวรอส่งต่อ ส่งต่อเนี่ยไปได้แล้วส่งต่อไปเลยส่งรับต่อส่งต่อเลยอย่ารอส่งต่อไปเลย พร้อมนะเออต้องแบบเอามือลองดีๆข้างในมันประสานต้องใช้ทริคใช้ทริคหนึ่งสองสาม เออส่งต่อเลยส่งต่อเลยส่งต่อเลยเออส่งต่อไปแล้วไปแล้วเห็นไหมเริ่มไปไกลขึ้นแล้วเริ่มไปไกลขึ้นแล้ว เออ เออเร็วๆนะเริ่มไกลขึ้นแล้วเริ่มไกลขึ้นแล้ว ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว ข้ามหัวข้ามหัว ข้ามหัวข้ามหัวเออนั่นแหละนั่นแหละตั้งไป โอ้โห เฮ้ยกูให้เช็คเลย เดี๋ยว ค่อยเดินค่อยเดิน ข้ามหัวข้ามหัว เฮ้ยเอามือลองสิ เอามือลองก้นสิ เปลี่ยนเปลี่ยน เอามือลองก้นเอามือลองก้น ไปได้ไหมไปได้ไหม โอ้โห ต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคทำไงให้น้ำมีเงินน้ำโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้โห โอ้โหน้ำเข้าถังแล้วตอนนี้น้ำเข้าถังแล้วด้านหลังน้ำเข้าถังแล้ววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปน้ำเข้าถังแล้วตอนนี้โอ้โหดูด้านหลังตอนนี้น้ำเข้าถังแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้โหตอนนี้มีน้ำเข้าถังแล้วโอ้โหดูดูดูเห็นไหมจากเทคนิคของพวกเราน้ำเข้าถังแล้วโอ้โหมีคนเอาน้ำเข้าถังแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดเขาจะมีน้ำเข้าถังแล้ว ไปไปไปเขาจะมีน้ำเข้าถังเลย ไปเลยไปเลยแตกแล้วเขาจะมีน้ำเข้าถังแล้วเขาจะมีน้ำเข้าถังแล้ว ไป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  ทันไหมทันไหมทันไหมทันทันไหมทันไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาเร็วเร็วน้ำไม่หมดทัน ทัน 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 เอาเร็ว เอาหมดเอาหมดเอาหมด เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน หาเพียงน้ำก็ถังเลยหาเพียงน้ำก็ถัง เอ้ยผ่านหัวผ่าน ผ่านหัวเออผ่านหัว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  ผ่านหัวเออเอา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 โอ้โหตอนนี้น้ำก็ถังน้ำอยู่ในถังด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โห บอกแล้ววันนี้ใครมาร้อนนะวันนี้ มามามา โหครูแบบออกเต็มที่เลยน้องๆพร้อมไหม น้องๆพร้อมไหม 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 โหคุยตู่แล้วนะอ้าวพร้อมมาเตรียมตัว เอานะ พร้อมนะหนึ่ง สอง เฮ้ยเอาดีๆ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  พร้อมนะพร้อมนะ ไป ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไป อ่าได้ยินเสียงนี้หมดเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ยเพิ่มแป้งพี่เลี้ยงเพิ่มแป้งหน่อย เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน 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 อ่ะนี่มีแป้งในถังเนี่ยตอนนี้เริ่มมีแป้งเข้าไปในถังแล้วแป้งเริ่มมาอยู่ในถังแล้วเอาแล้ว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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปไป ตอนนี้แป้งเริ่มเข้าไปในถังแล้ว ตอนนี้แป้งเริ่มไปในถังแล้วอ่า หมดของงานนี้หมดของครับซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่หมดสักที เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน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  ไปไป ไป ยาวไปยาวไป แป้งไปก่อนละโอเค ต่อไปนะเล่นยังไม่สุดหมดแล้วหมดแล้วเล่นยังไม่สุดเล่นยังไม่สุดไปถึง หมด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  ไปดูสุดท้ายสุดท้ายดูอยู่ไหน ได้แป้งเยอะที่สุดตอนนี้กำลังไปถึงสุดท้ายแล้วมองไปเพื่อนสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ยาวไปยาวไป เอามาครับมาแล้วมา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  มาเรามาดูแปลงการครูปิตา มา มา มาพี่ เอาเอาเอากลับเข้าที่แล้ว หมู่ไหนว่าช้าหักถั่ว สองเม็ดเร็วเดี๋ยวเอาถั่วสองเม็ด เอาจริงด้วย มีแล้วมีแล้วเก็บเก็บเก็บจานมา เอาไป เอาไป เอาเอียงไปทางซ้ายเอียงไปทางซ้ายเอียงไปทางซ้ายนี่นี่นี่เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวาเอียงไปทางขวาขวาขวา เอาเอ็นเอ็นขึ้นเอ็นเอ็นขึ้นไหวไหมไหวไหม อ่าโอเค ครับ เดี๋ยวครูมีเกมให้เล่นอีกหนึ่งเกม